สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรู สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับ จัดไปเลยครับ Nissan Teana นะครับ ตัวนี้ปี สองพันหก หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ติดแก๊ส สภาพเดิมบางโรงงานไปเช็คกันอีกทีได้เลยนะครับ รถอยู่พัฒนาการนะครับ คันนี้ใครเครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อน สามพัน กว่าบาทนะครับ ห้า ปี ลองชมดูก่อนสนใจให้รีบติดต่อเลยนะครับ ใครพร้อมสะดวกไปทดลองตรวจสอบรถจองจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ใครจะซื้อสดก็คุ้มนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันหก และสภาพสวยสมบูรณ์สวยงามครับ ลองชมดูได้ จัดล้อ วี ไอ พี มาให้แล้วนะครับ ถ้าใครพร้อมถือเงินไปเจรจาตัดสดได้เลยนะครับ เรียกว่าสวยครับ คันนี้เอาไปใช้งานได้ครับ ลองชมดูก่อนได้เลย ใครชอบลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในเทียน่าขับนะครับ มาทางเทียน่าต้องเน้นไปที่ อู่เฉพาะนะครับ ตัวนี้ภายในก็เป็นเบาะไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีแอร์หลังม่านหลังไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เบาะน่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับ น่าจะเป็นเบาะตัวนอกนะครับ ยกมาใส่ใหม่มั้งครับ ลองชมดูนะครับ ไปดูตัวจริงได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ใครเน้นหารุ่นนี้ปี สองพันหก นะครับ เครื่อง สองจุดสาม ไม่ติดแก๊สครับ ลองชมดูได้ ศึกษาข้อมูลก็ได้นะครับ ใน YouTube มีคนรีวิว สำหรับผมเนี่ยเรียกว่าชี้เป้านะครับ ชี้สภาพ อาจจะมีข้อมูลผิดพลาด แต่พี่น้องได้สภาพกับเป้าหมายแน่นอนนะครับ ลองไปชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจจัดได้จัดครับ <coughs> จะสดหรือจะผ่อน ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามครับ ดูแลไว้ค่อนข้างจะดีที่เหลือต้องไป ทดลองทดสอบขับดูนี่แหละครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองชมดูได้ถ้าสวยถูกใจนะครับ ตัวนี้งามๆเลยครับ ได้ปีครับ แล้วก็ได้ทรงได้สีครับ ดูแลไว้สมบูรณ์แล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพนี้จัดได้จัดเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ โดยสวยๆนะครับ ลองชมดูก่อนได้นะครับ ใครสนใจจริงไปทดลองตรวจสอบนั่นแหละครับ สำหรับผมชี้เป้า ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ถ้าถูกใจมีทางเดียวครับ ติดต่อสอบถามไปทดลองขับครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มันจะมี ที่นั่งยื่นออกมาได้นะครับ ตัวเบาะเนี่ย มันจะยื่นขาพักมาได้หน่อยหนึ่ง สำหรับคนนั่งก็น่าจะสบายขึ้นครับ ลองชมดูได้ สวยถูกใจเน้นหาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ ตัวนี้ได้เบาะมา อีกหนึ่งชุดที่แปลกๆจากคันอื่นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสวยถูกใจสมาชิกนะครับ ลองเข้าไปชมไปทดสอบตรวจสอบได้เลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนครับ ขอแจ้งมา ขอบคุณครับ